สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทยค่ะ จะมีอยู่ห้าเซียนเนาะค่ะ ลุงส่ง อ.ปอยเปต ดาดาพารวย คุณยายใจดี แล้วก็ อ.สมใจค่ะ ห้าท่าน ชอบของท่านใดก็รับชมรับฟังแล้วก็พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นของรัฐบาลไทย หยิบจับลอตเตอรี่กันได้ มื้อนี้เป็นวันที่ 14 เนาะ เจ๊ตาลงคลิปให้ก่อนเนาะค่ะ เอาไว้ไปพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้ รัฐบาลไทยค่ะ วันที่ 16 กันยาเนาะ เอาไปลุ้นกัน ประวัติของ อ.สมใจค่ะ อ.สมใจวันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ อ.สมใจ ครั้งแรกของเพิ่นมาวางเด้อค่ะ ครั้งแรกเพิ่นก็เข้าเลยพี่น้อง อ.สมใจนี่ สามตัวบนรัฐบาลไทยงวดที่แล้ววันที่ 1 356 ล่างออก 31 ค่ะ ของเพิ่นเข้าไปตรงๆ เนาะค่ะ เต็มๆ ตรงๆ วิ่งรูดบนล่างตัวเดียว 3 อ.สมใจจับตามองพี่น้อง นี่บนล่างตัวเดียว 3 เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 356 แล้วก็ 31 ของ อ.สมใจ ชอบก็จัดค่ะ พิจารณาเอา มีหลายมื้อ เบิ่งหยิบจับลอตเตอรี่ เพิ่นก็ให้สามหางเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาก็บ่หลาย เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นวันที่ 16 ค่ะ ของรัฐบาลไทย อ.สมใจเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.สมใจหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ วิ่งบนล่างค่ะ วิ่งบนล่างเพิ่นให้ 4 4 ตัวเดียวค่ะ สองตัวสามหาง 47 48 71 ค่ะ สามตัวให้สองหาง 471 748 เด่นตัวเดียว เน้นตัวเดียวบนล่างเนาะค่ะ สองหางค่ะ สองหาง สองตัว 48 71 ค่ะ หนึ่งหาง สามตัว เน้นหางเดียวเนาะ 748 ค่ะ ชอบก็จัดค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อรัฐบาลไทยของนำ อ.สมใจ วันที่ 16 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ เหลืออีก 2 มื้อ 2 มื้อรัฐบาลไทยออก ไปซ่อมๆ พิจารณาลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย แคปหน้าจอแล้วไปต่อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ เป็นของใคร ดาดาพารวยค่ะ ดาดาพารวยคนสวยในช่องที่ผ่านมาวันที่ 1 เนาะค่ะ 356 บน สามตัวล่าง 31 บ่เข้าเนาะค่ะ หลุดไป หลุดไปก็ให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา เป็นของรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทย วันที่ 16 แนวทางใหม่ ดาดาพารวยคนสวยในช่องให้มาแล้วค่ะ คนสวยในช่อง คนสวยใจดีค่ะ เฮามาตามต่อไป แนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ ดาดาพารวย รัฐบาลไทยค่ะ วิ่งเพิ่นให้มา 7 กับ 8 ค่ะ สองหาง 87 78 กลับให้พร้อม 67 76 ค่ะ สามตัวหางเดียว ทนๆ เน้นๆ เจาะๆ ค่ะพี่น้อง 567 ของดาดาพารวย เอาซ่อมๆ เบิ่งค่ะพี่น้อง พิจารณา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ ไปเบิ่งลอตเตอรี่ไว้เนาะ รัฐบาลไทยพี่น้อง มีเวลา 2 มื้อ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับดาดาพารวยเนาะค่ะ คนสวยในช่อง ไปต่อค่ะ ไปต่อ คุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดี วันที่ 1 ที่ผ่านมาเนาะ เข้าไป บ่เข้าหลุด เข้าไปว่าซั่นพี่น้อง ก็สิเข้าวันที่ 16 นี่ล่ะเนาะ เพิ่นสิเดิน เพิ่นสิมา 356 เนาะค่ะ รัฐบาลไทยที่ผ่านมาวันที่ 1 31 หลุดไปค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทนคุณยายใจดีค่ะ ขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เฮามาลุ้นใหม่ไปต่อค่ะ กับคุณยายใจดีวันที่ 16 รัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทย คุณยายใจดีเนาะ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง วิ่งบน 2 ค่ะ วิ่งบน 2 สองตัวสองหาง 24 25 ล่าง 1 ค่ะ 19 18 สามตัวสามหาง 125 219 124 เน้นสองหาง ล่างนี่ให้ 19 เนาะค่ะ เน้นหางเดียว บนก็หางเดียวค่ะ 25 สามตัวหางเดียว 125 ค่ะ สามตัว พิจารณาค่ะพี่น้อง มีเวลาไปหยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะ ซ่อมๆ เบิ่ง เป็นเพียงแนวทาง ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อรัฐบาลไทยนำคุณยายใจดีเนาะ แคปหน้าจอไว้ ไปลุ้นกัน วันที่ 16 กันยาค่ะ รัฐบาลไทย ไปต่อค่ะ ไปต่อของ อ.ปอยเปต อ.ปอยเปตเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าไปวิ่ง 1 ค่ะ วิ่ง 1 แล้วก็ 6 บนเนาะ เอาอันเจ๊ตาเจ้าเป็นหยังคือบ่มัก 6 อันของเพิ่นบาดนี้ เข้าทั้งสองตัวอยู่เด้อบนล่าง เจ๊ตาเจ้าก็ได้ เข้าไปอยู่ค่ะ 6 ก็มี 6 ก็มี เข้าไปทั้งสองตัว บนล่าง 1 กับ 6 เนาะค่ะ รัฐบาลไทยมาไปต่อวันที่ 1 กันยาเนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 1 กันยาไปต่อกัน อ้าว ถูกอยู่บนวิ่งเนาะ ของ อ.ปอยเปตเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของเพิ่น เฮามาลุ้นกันต่อเนาะค่ะ กับ อ.ปอยเปต วันที่ 16 ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ มีเวลาอีก 2 มื้อ รัฐบาลไทยออก เอาวิ่งรูดของเพิ่นให้มาตัวเดียวค่ะ 9 วิ่ง 9 ตัวเดียว วิ่ง 9 ตัวเดียว สองตัวสามหางค่ะ 96 94 64 สามตัวสองหาง 196 496 เด่นเท่ากันค่ะพี่น้อง เด่นเท่ากัน วงกลมไว้ เด่นเท่ากันหมดเลย สองหางสามตัว แล้วก็สองตัวสามหาง 96 94 64 เอาพิจารณาค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับ อ.ปอยเปตเนาะ รัฐบาลไทยไปลุ้นกันใหม่ไปต่อ ของเพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ วันที่ 1 ที่ผ่านมา อ.ปอยเปตค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทั้งเอฟซีเนาะค่ะ เอฟซีที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ แล้วก็สำหรับคอมเมนต์ สำหรับกดหัวใจให้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ลุงส่งค่ะ ลุงส่ง ลุงส่งที่ผ่านมาวันที่ 1 รัฐบาลไทยค่ะ ของเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ 1 เข้าไปวิ่งเนาะ วิ่งบนล่าง 1 เข้าไปอยู่ค่ะ ของลุงส่งรัฐบาลไทย บนสามตัวออก 356 นะคะ 31 ล่าง ของเพิ่นก็เข้าไปวิ่งเนาะ สองตัวก็มาตัวหนึ่งอยู่ค่ะล่าง ของลุงส่งรัฐบาลไทยค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ วิ่งรูดลุงส่งให้มาค่ะ วันที่ 16 0 กับ 7 สองตัวหกหาง 03 05 06 ค่ะ 07 77 97 สามตัวค่ะ สามตัวสามหาง 303 305 306 วิ่งนี่เพิ่นเด่น 0 เด้อค่ะ ของลุงส่งเด่น 0 สามหางค่ะ เพิ่นเน้น 03 05 06 สามตัวก็ท่อกันค่ะ เด่นสาม ที่เป็นวงกลมที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมนี่เนาะ เด่นเท่ากัน สามหาง พิจารณาลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ เหลือเวลา 2 มื้อเนาะ รัฐบาลไทย เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เอาที่เฮาชอบเฮามัก ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี วันที่ 16 ค่ะ กับรัฐบาลไทย ขอให้พี่น้องมีความสุข สุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทุกคนเด้อค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอเนาะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ